สวัสดีครับ วันนี้แนะนำรถสวยพี่ๆหนึ่งคันนะครับ กับเจ้าตัว ISUZU DMAX นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ เกียร์ออโต้ เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับ ตัวนี้สวยเลยนะ สีดำเกียร์ออโต้ นั้นเลขไมล์อยู่ประมาณ แปด หรือ เก้าหมื่นนะ ผมจำไม่ผิดนะ คันนี้นะ สีดำ <coughs> ได้เกียร์อัตโนมัติ สี่ ประตู Highlander นะครับ แล้วผมถ่ายตอนนี้คือเที่ยงเลยนะครับ สีตกเต็มรถแน่นอนนะครับ สวยมากนะรถคันนี้สีดำนะ เดิมๆโรงงานนะ ตัวรถเนี่ยไม่มีกระทบเลยนะสีดำดูง่ายนะ แล้วพี่ดูเงาตัวรถนะครับ เหลี่ยมสันชัดเจนหมดเลยนะ ด้านโค้งด้านข้างด้านท้าย ทุกอย่างคือวิ้งมาก อันนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ ได้เกียร์อัตโนมัตินะสำหรับโฉมนี้จะมี แอล ดี เอ บี แซด นะคันนี้หลักๆเลยคือสีเกียร์ออโต้แล้วก็เลขไมล์ครับนะด้านหน้าเขาเป็นโปรเจคเตอร์เลนพร้อม daytime อยู่แล้วเนาะแล้วก็ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมันย้ายมาอยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ แล้วตัวกระจังตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับโอ้โหสะท้อนแสงด้วย สวยมากนะยังว่างอยู่นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดและเห็นคลิปนี้หรือชอบคันนี้นะครับ สามารถจองรถทางออนไลน์ได้นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้แล้วเมื่อเช้าก็มีลูกค้าจองแคมรี่สีดำเหมือนกันนะอยู่ชุมพรนะก็เดี๋ยวรอประสานงานจัดไฟแนนซ์ให้เลย คันนี้ดูชุดกันชนนะครับ เดิมๆแนบๆชิดๆและสีนี่คือสีป้ายแดงเลย ด้านล่างมันเป็นสีไฟเบอร์เนาะข้างบนเป็นสีตัวเตลเหล็กนี่ฟังเสียงนะแล้วสีอย่างเท่ากันเลยนะนะรถเดิมมากนะครับ ตัวล้อแม็กตรงรุ่นตัว Z นะครับ ตัวนี้ยางเป็น Bridgestone Dueler นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เป็นปี ยี่สิบห้า นะ สัปดาห์ที่ สอง ปี ยี่สิบห้า นะครับ ช่วงล่างเดิมๆ แห้งๆ ช่วงล่างเดิมๆ แห้งๆ ตรงรุ่นนะครับ D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ โลโก้ Highlander แก้มข้าง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้ สีดำเดิมสวยเลยครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับนะ เอส พี คา หนึ่งแปดหก นั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ add ไลน์เบอร์ผมได้หรือโทรเบอร์ก็ได้นะ ศูนย์เก้าหก ห้าสามห้า ห้าหนึ่งห้าสาม นะครับ รถสวยจริง คันนี้สีดำเงาแวบทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในมีบันไดโค้งบันไดข้างมาให้เรียบร้อย ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ลักษณะกุญแจเขายังเป็นตัวดอกไขอยู่เนาะนะครับ ภายในสวยนะ ตั้งแต่แผงประตูเลย เป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปสีดำนะครับ สลับกับหนังนะครับ ที่เลือกถ่ายตอนช่วงเที่ยงๆนะครับ เพราะว่าแบบอยากให้ลูกค้าได้เห็นรถแบบชัดเจนนะ ดูเนี้ยผมถ่ายตั้งแต่เที่ยงยันเย็น เมื่อวานถ่ายยันห้าโมงนะครับ ก็จะกลับมาทำสี่ช่องเหมือนเดิมละนะครับ ก็เซตงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Auto Start Stop นะครับ มันก็จะช่วยประหยัดน้ำมัน ตัวนี้เป็น Traction Control ตัวนี้เป็นปรับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับ เวลารถมันหน้าเชิดอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับไฟลงได้นะครับนะ คันนี้มี Cruise Control ให้เรียบร้อยนะ มี Cruise Control ให้เรียบร้อยนะ มีล็อกความเร็วให้นะครับ ฝั่งซ้ายเป็น Entertainment นะครับ สวยๆนะ หน้าจอเป็นวิทยุเดิมโรงงานนะครับ ตัวระบบแอร์นะครับ เป็น manual นะมี power outlet ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ ตัวเกียร์เป็นอัตโนมัติ เกียร์เข้าง่ายมากนะ เกียร์เหมือนเกียร์ไฟฟ้าเลยสำหรับตัวนี้นะ มีช่วยชะลอลงทางลาดชันให้ด้วยนะครับนะนะครับ แล้วก็ เบาะนะครับ เป็นทรงสปอร์ต คันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นสี่ นะครับ ไมล์เก้าหมื่นสี่นะ รถสวยๆ เบาะตึงๆ นะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ซอก A ซอก B คือเดิมหมดเลยนะครับสำหรับ ISUZU DMAX คันนี้นะตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ ขับดีนะ แล้วโฉมเนี้ยผมมีทั้งสีขาวและสีดำเลยนะ ผมมีทั้งสีขาวและสีดำเลย ตัว Z จะต่างจาก แอล ดี เอ ตรงไหนรู้ไหมครับ ตัวตัว แอล ดี เอ มันจะไม่มีแอร์หลัง ถ้าตัว Z มันจะมีแอร์หลังนะครับนะแล้วก็ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะมีบาร์จับให้เรียบร้อยนะครับ เบาะเดิมๆไม่มีฉีกขาดเบาะด้านหลังก็ เหมือนทรงสปอร์ตเนาะนะครับ เหมือนด้านหน้าเลย นะครับ สวยๆกริบกริบประตงประตูคือเนียนหมดครับ เนียนหมดทุกจุดนะคันนี้ใครสนใจหรือใครเห็นนะครับ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ อันนี้ผมดึงรองแนวเม็ดอาร์คให้ดูนะครับ นะว่าเดิมขนาดไหนนะตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่มีกระทบ ใดๆทั้งสิ้นนะเนี่ยมันผมถ่ายเที่ยงจริงเพราะว่าต้องใส่ปลอกแขนถ่ายเพราะว่าร้อนมาก นะครับ หน้าหนาวอ่ะตอนกลางวันร้อนนะครับ แล้วก็ซีล cab ไอซีลซอกประตูด้านหลังซีลกระบะท้ายสินะครับ ซีลเดิมนะมันจะซีลเดิมนะมันจะนิ่มๆ นะครับ แต่ถ้ารถทำสีมาซีลมันจะแข็ง นะครับ กระบงกระบะเดิมหมดนะ ด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับ เราพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะยางมันปียี่สิบห้าเหมือนกัน นะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ได้ตัวสูง Highlander นะครับ ไมล์เก้าหมื่นเกียร์ออโต้นะครับ ผมมองว่าคุ้มนะ คุ้มนะ ถ้า D-Max ตัวใหม่ที่เป็น X-Force เนี่ยราคาไกลมากเลยนะ คันนี้ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัว Z นะครับ ไฟท้ายนะก็จะเป็นนูนๆหน่อย มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ไฟท้ายเดิมนะไม่มีแตกหักไม่มีแตกร้าวนะครับ กันชนตัวนี้เป็นตัวกันชนเต็มนะครับ มันจะชิดกับตัวถังเลย ชิดกับตัวถังกระบะท้ายเลย นะครับ นะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องให้เรียบร้อย นะแล้วก็พวกตัวโครงสร้าง <coughs> โครงสร้างนะครับ เดิมนะสองฝั่งเป็นเหมือนกัน นะครับ ตัวรถเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ไม่มีกระทบจากด้านท้าย มันจะมีรอยเม็ดอาร์คอยู่เนี่ยเดิม นะครับ บางเฉียบ นะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะพี่ดูดิ ดูสีตัวรถเป็นไง เงาแวบเงาวิ้งมากนะครับ นะพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูอยู่นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้า เท่านั้นนะครับนะ จองรถออนไลน์ได้นะครับ หรือว่าจะมาดูรถก็ได้ถ้าใครอยู่กรุงเทพ นะครับ ดูได้เลยเม็ดอาร์ครบหมด นะครับ นะเม็ดอาร์คครบหมด นะครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนทั่วประเทศให้ด้วย นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ นะเดิมๆโรงงานเลยกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z สีขาวนะครับ สวยจัดประหยัดจริงแน่นอน หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ นะครับ ฝากไว้ด้วยใครสนใจนะครับ หรือว่าสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ถ้ามาดูรถก็โทรหาผมหรือว่าแอดไลน์ผมมานะ ไอ ดี ไลน์ผมขึ้นไว้ตรงนี้ นะครับ M I I Z M I Z Z เดี๋ยวผมส่ง location ให้ นะครับ ก็ฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะฮะใครที่เข้ามาใหม่นะครับ หรือใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ